ถ้าวันหนึ่งแม่ยายเปิดกล่องของลูกเขยแล้วพบว่ามีบางอย่างอยู่ข้างในที่เรียกชื่อเธอได้คุณคิดว่าเธอควรหนีหรือควรเปิดมันให้สุดการตัดสินใจของแม่ยายที่รู้ความลับครั้งใหญ่ของลูกเขย ห้องนั่งเล่นยามเย็นเงียบสงัด มีเพียงเสียงลมพัดลอดผ้าม่านแผ่วเบา แม่ยายยืนอยู่ข้างประตู มือสั่นเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงบางอย่างจากในห้องเก็บของ กลิ่นน้ำหอมอ่อนลอยออกมา กลิ่นเดียวกับที่ลูกเขยชอบใช้ยามออกไปข้างนอก เธอค่อยๆขยับปลายเท้า หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา บรรยากาศในบ้านเริ่มแน่นทึบ อากาศเหมือนถูกบีบให้หนักอึ้งขึ้นเรื่อยๆมือของเธอเอื้อมไปจับลูกบิด สัมผัสเย็นเฉียบทำให้เธอสะดุ้งเล็กน้อย เมื่อประตูเปิด ภาพตรงหน้าทำให้ดวงตาเธอเบิกกว้าง ลูกเขยนั่งอยู่กลางห้อง กำลังรีบร้อนปิดบังสิ่งที่อยู่ในมือ สีหน้าเขาตื่นตระหนก เหมือนคนที่ไม่คิดว่าจะถูกพบเห็นในเวลานี้ แม่ยายยืนนิ่งราวกับร่างกายไม่ตอบสนอง เสียงลมหายใจของเธอชัดเจนในความเงียบรอบตัว แสงไฟจากหลอดเดียวกลางห้อง ส่องไปที่วัตถุปริศนาที่เขาพยายามซ่อน เธอก้าวเข้าไปหนึ่งก้าว หัวใจเต้นทีจนรู้สึกเจ็บ ลูกเขยเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาที่สั่นไหวทำให้เธอรู้ว่ามีบางอย่างมากกว่าที่เห็น กลิ่นเหงื่อและความตึงเครียดลอยคละคลุ้ง ผสมกับบรรยากาศที่ทำให้ผิวหนังเธอขนลุก แม่ยายสูดลมหายใจลึก พยายามตั้งสติให้มั่นคง เสียงหัวใจของลูกเขยดังในความเงียบ เหมือนโดนจับด้วยเรื่องร้ายแรงอย่างที่สุด เธอเพ่งมองสิ่งที่เขาซ่อน และในเสี้ยววินาทีนั้น ทุกอย่างในหัวของเธอเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ความจริงที่เธอไม่เคยนึกสงสัย กำลังจะเปิดเผยตรงหน้า และเธอรู้ว่าเมื่อก้าวต่อไป ชีวิตของทุกคนในบ้านนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วแม่ยายยืนนิ่งอยู่ชั่วขณะ ลมหายใจของเธอสะดุด เหมือนร่างทั้งร่างถูกตรึงไว้กับพื้น ความเงียบในห้องหนักขึ้น จนได้ยินเสียงเสียดสีของผ้าม่านที่สั่นตามแรงลมจากช่องหน้าต่าง เธอก้าวเข้าไปอีกหนึ่งก้าว แสงไฟส่องต้องวัตถุที่ลูกเขยพยายามปิดบัง แขนของเขาสั่นจนเห็นได้ชัด แม่ยายมองสีหน้าที่เต็มไปด้วยความกลัว ไม่ใช่เพียงกลัวถูกตำหนิ แต่เหมือนกลัวบางสิ่งที่ลึกกว่านั้น ความรู้สึกแปลกประหลาดแล่นขึ้นมาตามสันหลังเธอ ทำให้เธอกลืนน้ำลายอย่างลำบาก บรรยากาศในห้องเก็บของอับชื้น กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นผสมกับกลิ่นน้ำหอมของลูกเขย กลิ่นที่เคยคุ้นเคยกลับให้ความรู้สึกผิดปกติอย่างประหลาด สายตาของแม่ยายเลื่อนไปยังกล่องใบเล็กที่เปิดฝากว้าง กล่องที่เขารีบปิดตอนเธอเดินเข้ามา เธอยื่นมือไปแตะขอบกล่อง ผิวไม้หยาบทำให้ปลายนิ้วเธอเสียววาบ ลูกเขยรีบขยับเข้ามาขวาง แต่สายตาที่หลบเลี่ยงของเขา ยิ่งทำให้เธอมั่นใจว่ามีบางอย่างที่ไม่ควรถูกซ่อนไว้ หัวใจเธอเต้นแรงจนหูอื้อ ราวกับโลกกำลังบีบเข้ามาใกล้ขึ้นทุกที แสงไฟกระพริบเบาๆเงาของทั้งคู่ทอดยาวบนพื้น บิดเบี้ยวเหมือนกำลังบอกลางร้ายบางอย่าง แม่ยายมองหน้าเขาอีกครั้ง แววตาของเขาขอร้อง แต่ก็แฝงไว้ด้วยสิ่งที่เธออ่านไม่ออก เธอรู้สึกได้ถึงความจริงที่กำลังจะกระแทกใส่ ความจริงที่พร้อมจะเปลี่ยนความสัมพันธ์ทั้งหมด เธอสูดลมหายใจเข้า และตัดสินใจขยับปลายนิ้ว เปิดกล่องที่เขาพยายามปิดซ่อนมาตลอด ในเสี้ยววินาทีที่ฝากล่องเปิดกว้าง ลมห้องก็เย็นลงอย่างประหลาด เหมือนมีใครบางคนที่ไม่ใช่ทั้งเธอและเขายืนอยู่ตรงนั้นด้วย และความลับที่ซ่อนอยู่ด้านใน กำลังเผยตัวออกมาอย่างช้าๆแม่ยายชะโงกหน้าลงไปช้าๆลมหายใจของเธอไหลออกมาเบาเหมือนเสียงกระซิบ หัวใจเต้นกระแทกอกจนรู้สึกเจ็บแปลบ ภายในกล่องมืดทึบ มีเพียงแสงสลัวจากหลอดไฟเหนือศีรษะ ส่องให้เห็นเงาบางอย่างขยับไหวคล้ายกำลังตอบสนองต่อการถูกเปิด แม่ยายผงะเล็กน้อย ความเย็นแผ่ซ่านออกมาจากกล่องราวกับลมหนาวที่ไม่มีที่มา ทำให้ผิวแขนของเธอขนลุกขึ้นตามสัญชาตญาณ ลูกเขยยื่นมือมาปิดฝากล่อง ดวงตาเต็มไปด้วยความร้อนรน แต่เธอขยับถอยออกหนึ่งก้าว ปฏิเสธไม่ให้เขาแตะต้องมันอีก บรรยากาศเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของทั้งคู่ เต้นพร้อมกันแต่ไม่เป็นจังหวะเดียวกัน เหมือนสองชีวิตที่กำลังจะถูกลากเข้าสู่ความจริงคนละด้าน แม่ยายมองเข้าไปอีกครั้ง และในแสงสลัวนั้น เธอเห็นวัตถุบางอย่างสะท้อนแวววาว คล้ายโลหะแต่ไม่ใช่โลหะที่เธอคุ้น มันมีลวดลายประหลาด เหมือนเส้นใยที่ทอซ้อนกันเป็นรูปทรงซึ่งมนุษย์ไม่น่าจะสร้างขึ้นได้ ลวดลายนั้นสั่นไหวเบาๆ เหมือนมีชีวิตอยู่จริง เธอถอยหลังโดยไม่รู้ตัว หัวเข่าอ่อนจนแทบทรุดลง แต่สายตายังคงตรึงอยู่กับสิ่งนั้น ลูกเขยยืนกำมือแน่น สีหน้าของเขาไม่ใช่ความกลัวถูกจับได้อีกต่อไป แต่เป็นความหวาดผวาที่ลึกกว่า เหมือนคนที่รู้ว่าความลับนี้จะนำมาซึ่งอันตราย แม่ยายกลืนน้ำลายยากเย็น ลำคอแห้งผาก ในหัวเธอมีเพียงคำถามเดียว เขาไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนี้ได้อย่างไร ลมเย็นพัดผ่านหลังคอเธอ ทั้งที่ไม่มีหน้าต่างเปิดอยู่เลย เหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนผ่านอย่างเงียบงัน เธอก้าวถอย แต่แล้ววัตถุในกล่องก็ขยับอีกครั้ง ครั้งนี้แรงกว่าเดิม เหมือนกำลังตอบสนองต่อการมีอยู่ของเธอ และในวินาทีนั้นเอง แม่ยายรู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เพียงความลับของลูกเขย แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่ในบ้านหลังนี้ตั้งแต่แรก แม่ยายยืนนิ่ง ปลายเท้าฝังอยู่กับพื้น ราวกับมีแรงบางอย่างดึงไม่ให้เธอขยับไปไหน วัตถุในกล่องสั่นช้าๆ เป็นจังหวะสม่ำเสมอ เหมือนลมหายใจของสิ่งมีชีวิตที่กำลังตื่นขึ้น เธอสูดลมหายใจที่เต็มไปด้วยความกลัว กลิ่นอับในห้องเก็บของเริ่มเปลี่ยนไป จากกลิ่นไม้เก่า กลายเป็นกลิ่นโลหะคาวจางๆ เหมือนของบางอย่างถูกเปิดเผยมานานเกินควร ลูกเขยก้าวมาข้างหน้า เสียงรองเท้าของเขากระทบพื้นดังแผ่วๆ แต่ในความเงียบ มันฟังดูเหมือนภูเขาถล่มลงมา เขายกมือขึ้น สั่นจนเห็นได้ชัด เหมือนกำลังขอให้เธอหยุดมอง หยุดรับรู้ หยุดรู้ความลับที่เขาเก็บซ่อนมาตลอดหลายปี แม่ยายไม่ละสายตา แม้จะรู้สึกเหมือนแรงกดดันบางอย่างกำลังบีบหน้าอกจนหายใจติดขัด เธอขยับตัวเข้าใกล้อีกนิด และในขณะที่แสงสะท้อนจากวัตถุนั้นกระทบดวงตาเธอ ความทรงจำบางอย่างผุดขึ้นมาวูบหนึ่ง ภาพลูกเขยเมื่อหลายปีก่อน รอยช้ำที่เขาอ้างว่าเกิดจากอุบัติเหตุ คืนที่เขากลับบ้านดึกพร้อมกลิ่นแปลกประหลาดบนเสื้อ รอยแดงจางๆบนแขนที่เขาปกปิดด้วยรอยยิ้มฝืน ทุกอย่างประติดประต่อเป็นภาพเดียว ภาพที่เธอไม่เคยคิดว่ามันจะมีคำอธิบายแบบนี้ วัตถุในกล่องสว่างขึ้นเล็กน้อย เหมือนแสงข้างในกำลังเต้นระยิบ แผ่วเบาแต่ลึกจนรู้สึกถึงกระดูก ลูกเขยกัดฟัน เสียงเขาแตกพร่าเมื่อพูดออกมาเบาๆ เป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความสิ้นหวังและคำขอร้องที่ไม่มีคำพูด แม่ยายรู้ว่าเขากำลังกักเก็บความจริง ความจริงที่กำลังจะลากทุกคนในบ้านเข้าสู่อีกด้านหนึ่งของโลกปกติที่เธอเคยรู้จัก เธอยืดหลังขึ้นช้าๆ มองเขาอย่างมั่นคง แม้ลมห้องจะเย็นลงจนปลายนิ้วชา เพดานเหมือนกดต่ำลง เงาห้องยืดยาวผิดธรรมชาติ เหมือนสิ่งที่อยู่ในกล่องกำลังเคลื่อนไหวจนบิดเบือนพื้นที่รอบตัว แม่ยายก้าวไปข้างหน้า น้ำหนักของการตัดสินใจทับลงบนหัวใจจนเสียงเต้นถูกกลบหาย แล้วเธอยื่นมือเข้าไปใกล้กล่อง ใกล้มากพอที่จะรู้สึกถึงความร้อนเย็นแปลกประหลาดจากมัน ลูกเขยอ้าปาก แต่ไม่มีเสียงใดหลุดออกมา และในชั่วขณะนั้น ก่อนที่ปลายนิ้วเธอจะสัมผัสขอบกล่องอีกครั้ง บางสิ่งข้างในก็เคลื่อนตัว รวดเร็วเกินกว่าที่สายตามนุษย์จะจับทัน แม่ยายชะงัก หัวใจหยุดเต้นไปหนึ่งจังหวะ เหมือนโลกกำลังเตือนว่าการตัดสินใจครั้งนี้จะเปลี่ยนทุกอย่างตลอดไปแม่ยายยืนนิ่ง ปลายนิ้วหยุดค้างกลางอากาศ หัวใจเหมือนถูกจับบีบไว้ในกำมือของบางสิ่งที่มองไม่เห็น วัตถุในกล่องสั่นแรงขึ้น แสงจากภายในกระพริบถี่ เหมือนดวงตาที่กำลังเปิดขึ้นมองเธอโดยตรง เสียงเบาแผ่วลอดออกมา เป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงลมหายใจ ไม่ใช่เสียงโลหะกระทบ แต่เป็นเสียงคล้ายคำกระซิบจากที่ว่างลึกมากจนไม่มีมนุษย์คนใดควรได้ยิน แม่ยายถอยเพียงครึ่งก้าว แต่ทันทีที่ขยับ เงาบางอย่างก็กระฉับกระเฉงเหมือนตามการเคลื่อนไหวของเธอ เงาที่ไม่ใช่ของเธอ ไม่ใช่ของลูกเขย และไม่ควรมีอยู่ในห้องเล็กอับชื้นนี้ ลูกเขยยกมือแตะไหล่เธอเบาๆสัมผัสนั้นสั่นจนรู้สึกได้ถึงความกลัวที่เขาพยายามซ่อน เขาไม่พูดอะไร แต่สายตาเขาบอกเธอชัดเจน ว่าเขารู้ว่าสิ่งที่อยู่ในกล่องสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่เธอจะคาดคิด แม่ยายสูดลมหายใจเข้า ลมหายใจนั้นติดขัดกลางอก เหมือนอากาศในห้องกลายเป็นของหนืดที่ดึงให้หายใจลำบาก เธอเหลือบมองรอบตัว ผนังห้องเหมือนขยับช้าๆเงาเล็กๆบนพื้นเหมือนเลื้อยคล้ายกำลังไหลเข้าหากล่อง ทุกอย่างผิดปกติ ผิดปกติจนหัวใจของเธอเริ่มเต้นผิดจังหวะ เธอรู้ทันทีว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่นี้ ไม่ใช่สิ่งของ แต่เป็นบางอย่างที่ต้องการพื้นที่ ต้องการอากาศ ต้องการการปรากฏตัว แม่ยายก้มลง มองลูกเขยด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม คำถามที่เขาไม่กล้าตอบ และรู้ว่าไม่ควรตอบ ทันใดนั้น วัตถุในกล่องก็แผ่แสงออกมา แสงที่ไม่ร้อน แต่ทำให้ผิวหนังเธอรู้สึกเสียววาบเหมือนถูกแตะด้วยกระแสไฟอ่อนๆแม่ยายชะงักจนร่างกายแข็งทื่อ เสียงแปลกประหลาดดังขึ้นจากในกล่อง ดังขึ้น ดังขึ้นอีก เหมือนกำลังเรียกเธอ เหมือนต้องการให้เธอรับรู้การมีอยู่ของมันมากขึ้นเรื่อยๆลูกเขยถอยหลังหนึ่งก้าว สีหน้าเขาเปลี่ยนเป็นความหวาดหวั่นลึกจนมองแล้วเจ็บใจแทน เหมือนคนที่รู้ว่าความลับนี้ไม่ควรถูกเปิดเผยตั้งแต่แรก แม่ยายยืดตัวขึ้น หัวใจของเธอเต้นแรงจนรู้สึกถึงชีพจรวิ่งตามคอ เธอรู้ว่าอะไรบางอย่างกำลังเกิดขึ้น และรู้ว่าความจริงในกล่องนี้ สามารถทำลายความสงบของบ้านทั้งหลังได้เพียงแค่เธอก้าวตัดสินใจผิดทิศเดียว เธอหันไปสบตาลูกเขยอีกครั้ง แววตานั้นสั่น เหมือนขอร้อง เหมือนเตือน เหมือนยอมรับความผิดที่ซ่อนมานาน และในช่วงวินาทีที่เธอจะตัดสินใจปิดกล่อง เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากในนั้น เสียงที่ชัดเจน เสียงที่ไม่ควรจะเป็นไปได้ เสียงที่เอ่ยชื่อของเธอออกมา ด้วยน้ำเสียงเหมือนคนที่รู้จักเธอมานานมากกว่าลูกเขยของเธอเอง แม่ยายตัวแข็งทื่อ ดวงตาเบิกกว้างจนแทบไม่กระพริบ ลมหายใจขาดห้วงเมื่อได้ยินเสียงนั้นชัดเจนในหัว เสียงเรียกชื่อเธอ ช้า นุ่ม แต่หนักแน่นจนรู้สึกถึงแรงสั่นที่กระดูกสันหลัง ลูกเขยทรุดลงนั่ง เหมือนหมดแรงพยายามปกปิดทุกอย่าง เขาหลบสายตา ร่างสั่นจนมือเกร็งแน่นกับเข่า แม่ยายก้าวถอยโดยไม่รู้ตัว ส้นเท้ากระแทกขอบตู้ไม้ เสียงนั้นสะท้อนในห้องแคบ เหมือนเรียกบางสิ่งให้ขยับตอบสนอง แสงในกล่องวูบไหว แล้วจางลง เหลือเพียงประกายเล็กๆ เหมือนลมหายใจที่กำลังรอคำตอบจากเธอ อากาศภายในห้องหนาววาบ เหมือนมีมือเย็นจัดลูบผ่านต้นคอเธอ ผิวหนังเธอชันขึ้น ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมองจากเงามืดที่ไม่มีรูปทรง เธอกลืนน้ำลาย ความแห้งผากในคอทำให้กลืนน้ำลายแทบไม่ลง เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างในกล่อง กำลังจ้องมองตอบเธออยู่ในเงามืด ลูกเขยเอื้อมมือไปจับชายเสื้อเธอ เสียงเขาแผ่วเหมือนคนหมดแรง เขาส่ายหน้าเบาๆ เหมือนบอกให้เธอไม่เข้าไปใกล้กว่านี้ แต่คำเตือนนั้นมาช้าเกินไป เพราะเสียงในกล่องดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม น้ำเสียงหนักแน่นกว่าเดิม เหมือนพูดอยู่ข้างใบหูเธอโดยตรง แม่ยายรู้สึกได้ถึงแรงสั่นเล็กๆ ใต้ฝ่ามือของเธอ ทั้งที่เธอไม่ได้แตะกล่อง เหมือนแรงบางอย่างพยายามดึงเธอเข้าไปใกล้ขึ้น แสงในกล่องเริ่มก่อตัว แผ่ว ลึก เหมือนวงตาที่กำลังลืมขึ้นช้าๆ เสียงกระซิบเอ่ยชื่อเธออีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เสียงเดียว มีหลายเสียงทับซ้อน หลายระดับ หลายอารมณ์ เหมือนคนจำนวนมากกำลังพูดผ่านช่องว่างของโลกอีกใบ แม่ยายรู้ทันทีว่าเสียงนั้น ไม่ใช่แค่การเรียก แต่เป็นการเชื้อเชิญ และเธอเริ่มเข้าใจ ว่าความลับของลูกเขย ไม่ใช่เรื่องผิดพลาด ไม่ใช่ความผิด แต่เป็นบางสิ่งที่เขาถูกผูกมัด ผูกมัดกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเข้าใจของมนุษย์ เธอสูดลมหายใจแรงครั้งหนึ่ง พยายามประคองสติที่เริ่มสั่นไหว แต่ก่อนที่เธอจะขยับตัวถอยออก เงามืดภายในกล่องก็พุ่งขึ้น เร็ว แรง ไร้เสียง เหมือนเงาที่มาจากจุดที่ไม่ควรมีแสงส่องถึง และมันหยุด ตรงปลายนิ้วของเธอ ราวกับกำลังแตะมือเธอเพื่อต้อนรับการมาถึงของเธอเองปลายนิ้วของแม่ยายเย็นวาบ เย็นจนเหมือนเลือดหยุดไหล เย็นจนเธอไม่แน่ใจว่ายังรู้สึกถึงร่างกายของตัวเองอยู่หรือไม่ เงามืดนั้นนิ่ง ไม่ขยับ แต่สัมผัสของมันเหมือนกำลังคืบเข้าไปในกระดูก เหมือนแรงดึงจากอีกด้าน แรงดึงที่อ่อนโยน แต่ลึกพอจะพรากลมหายใจของเธอไป แม่ยายพยายามชักมือกลับ แต่กลับพบว่ามือของเธอหนักขึ้น หนักจนเหมือนถูกกดด้วยบางสิ่ง ทั้งที่ไม่มีอะไรแตะต้องอยู่เลย ลูกเขยรีบคว้าแขนเธอ เสียงเขาแตกพร่า น้ำตาไหลลงมาข้างแก้ม เขาพยายามดึงเธอออกจากกล่อง แต่ท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความกลัวลึกจนแทบยืนไม่ไหว แม่ยายหายใจแรง อากาศในปอดเหมือนลดลงทุกวินาที กลิ่นโลหะคาวจากกล่องลอยแรงขึ้น แผ่ซ่านเหมือนหมอกที่เคลื่อนตัวเข้าหาเธอ เงามืดที่แตะปลายนิ้วเธอ ค่อยๆขยาย เลื้อยเป็นเส้นบางเหมือนเครือเถาที่มีชีวิต เลื้อยเข้ามา ช้า มั่นคง แต่แน่นอนว่าไม่อาจหลีกหนี ความทรงจำหนึ่งผุดขึ้นในหัวเธอ เรื่องที่ลูกเขยเคยพูดเบาๆในคืนหนึ่ง ประโยคที่เธอไม่เคยคิดจริงจัง ว่าเขาเจอบางอย่างที่ไม่ควรเห็น บางอย่างที่ตามเขากลับมาจากที่ที่เขาไม่เคยเล่าให้ใครฟัง ตอนนั้นเธอคิดว่าเขาเครียดเรื่องงาน แต่ตอนนี้ สิ่งที่อยู่ในกล่องกำลังพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้โกหก เงามืดเลื้อยถึงข้อนิ้วเธอ สัมผัสชัดขึ้น เหมือนกำลังคล้องมือเธอไว้ เหมือนกำลังเตรียมพาเธอไปยังที่ที่เสียงกระซิบทั้งหมดมาจาก แม่ยายกัดฟัน พยายามขยับแขน แต่แรงที่กดเธอไว้ยิ่งหนักขึ้น เหมือนมีอีกหลายมือในเงามืดช่วยกันดึงเธอเข้าไป ลูกเขยร้องเรียกชื่อเธอ เสียงสั่นจนแทบขาด เขาออกแรงดึงสุดกำลัง แต่เงานั้นไม่ยอมปล่อย ในแสงสลัวของห้องเก็บของ แม่ยายเริ่มเห็นบางสิ่งขยับอยู่ลึกลงไปในกล่อง เหมือนร่างหลายร่างซ้อนทับ เหมือนภาพคนจำนวนมากที่บิดเบี้ยว เหมือนเงาทั้งหมดกำลังจ้องมองเธอพร้อมกัน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้หนัก ชัด ลึกจนรู้สึกถึงแรงสั่นในอก มันเรียกชื่อเธอ แล้วตามด้วยคำอีกประโยคที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงจนเจ็บ คำที่บอกว่า พวกมันรอเธอมานานแล้ว แม่ยายตัวสั่น หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะฉีกอกออกมา คำที่เธอได้ยินยังสะท้อนอยู่อย่างชัดเจน รอเธอมานานแล้ว รออย่างตั้งใจ รออย่างรู้จักเธอดียิ่งกว่าตัวเธอเอง เงามืดเลื้อยสูงขึ้น จากปลายนิ้วสู่หลังมือ สัมผัสของมันเหมือนความเย็นที่มีน้ำหนัก เย็นจนเจ็บ เย็นจนทำให้รู้สึกเหมือนผิวหนังหายไปชั้นหนึ่ง ลูกเขยออกแรงดึงเธออีกครั้ง เสียงเขาแตก เหมือนร้องออกมาจากคนที่กำลังจะพังทั้งร่าง เขาตะโกนชื่อเธอซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่เสียงของเขาจมลงในความเงียบที่อัดแน่นรอบกล่อง แสงในกล่องลุกวาบ เหมือนเปลวไฟที่ไม่มีความร้อน แสงนั้นสะท้อนใบหน้าแม่ยาย ทำให้เห็นเงาดำท่าเป็นรูปทรงแปลกประหลาดบนแก้มเธอ เงาที่เหมือนไม่ใช่เงาของคน แต่เป็นเงาของบางสิ่งที่กำลังปีนขึ้นมาตามแขนของเธอ แม่ยายพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่เสียงของเธอไม่ออกมา ลำคอเหมือนถูกบีบจากด้านใน เสียงของเธอติดอยู่ลึกๆจนมีเพียงลมหายใจสั้นหอบออกมาเบาๆเธอรู้สึกถึงแรงกระชากจากเงามืด แรงที่ไม่รุนแรง แต่แน่น มั่นคง เหมือนคนที่จับมือเธอไว้เพื่อพาเดินไปในที่ที่ไร้ทางกลับ ลูกเขยพยายามขวางเธอ พยายามตบเงาออกจากแขน แต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขา เหมือนทะลุผ่านสิ่งที่จับแม่ยายไว้โดยไม่เกิดผลใด แสงสลัวในห้องเก็บของเริ่มเปลี่ยนสี จากเหลืองอ่อนเป็นฟ้าเทา จากฟ้าเทาเป็นม่วงเข้ม เหมือนท้องฟ้าก่อนพายุที่กำลังจะถล่มลงมา แม่ยายมองลึกลงไปในกล่อง และสิ่งที่เธอเห็น ทำให้ลมหายใจติดค้างในอก มีดวงตาคู่หนึ่ง เปิดอยู่ลึกลงไปในเงามืด ดวงตาที่ไม่ควรเป็นของมนุษย์ ไม่ควรอยู่ในกล่องไม้ธรรมดา ไม่ควรอยู่ในบ้านหลังนี้ด้วยซ้ำ ดวงตาคู่นั้นกระพริบช้าๆ เหมือนกำลังมองเธอ เหมือนรู้จักเธอ เหมือนเฝ้ารอเธอมาเนิ่นนานตามที่เสียงกระซิบบอก ลูกเขยร้องบอกให้เธอหันหนี เสียงเขาสั่นแต่จนแทบฟังไม่เป็นคำ แต่แม่ยายไม่สามารถละสายตาได้ ดวงตาของเธอเหมือนถูกดึงให้มองต่อ ดึงให้เข้าใกล้ขึ้นทีละน้อย เงามืดเลื้อยถึงข้อศอก คล้ายแขนอีกแขนกอดเธอไว้จากด้านหลัง รั้งแน่นขึ้น แรงพอให้หัวไหล่เธอก้าวเอนไปด้านหน้า ดวงตาในกล่องค่อยๆขยาย ลึก กว้าง เหมือนแผ่นดินที่เปิดออกยอมให้เธอตกลงไป ลูกเขยกรีดร้องเรียกชื่อเธอสุดเสียง แต่เสียงนั้นสลายหายไป เหมือนถูกกล่องดูดเข้าไปในความมืด แม่ยายเริ่มเห็นใบหน้าบางส่วนของสิ่งที่อยู่ในกล่องโผล่ขึ้นมาช้าๆใบหน้าที่ไม่สมบูรณ์ บิดเบี้ยวจนเหมือนชิ้นส่วนถูกเย็บเข้าด้วยกันคนละเวลา ใบหน้าที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกของมนุษย์เลยสักส่วนเดียว แล้วสิ่งนั้นก็เริ่มพูด ด้วยเสียงที่ซ้อนทับหลายชั้น เสียงที่ฟังเหมือนคนหลายคนพูดพร้อมกัน เสียงที่ทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นเป็นหนึ่งจังหวะ มันพูดประโยคถัดมา ช้า ชัด ลึกจนเหมือนพูดอยู่ในตัวเธอเอง มันบอกเธอว่า ลูกเขยของเธอ ไม่ได้เป็นเหยื่อของมัน แต่เป็นคนพามันกลับมา และสิ่งที่มันรอ ไม่ใช่ลูกเขย แต่เป็นเธอ ตั้งแต่คืนแรกที่เขาแตะต้องมันบนเส้นทางที่ไม่ควรเหยียบเข้าไป มันเรียกชื่อเธออีกครั้ง และเงามืดรอบแขนเธอก็แน่นขึ้น เตรียมจะดึงเธอเข้าไปในความมืดที่ไม่มีใครเคยกลับออกมาได้แม่ยายพยายามดึงแขนกลับ แต่แรงของเงามืดแน่นจนเส้นเอ็นตึง เหมือนถูกกดตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น หัวใจของเธอเต้นแรงผิดจังหวะ เหมือนกำลังเตือนว่า ทุกวินาทีที่ผ่านไป เธอกำลังถูกดึงลึกเข้าไปในบางสิ่งที่มนุษย์ไม่อาจเข้าใจ เสียงกระซิบรอบตัวดังขึ้น มากขึ้น หลายทิศทาง แทรกซ้อนจนแยกไม่ออกว่าเสียงไหนอยู่ใกล้หรือไกล บางเสียงหวานราวกับรู้จักเธอมานาน บางเสียงแหบพร่าราวกับกำลังเรียกให้เธอกลับไปหามัน ลูกเขยยังจับแขนเธอไว้ แรงทั้งหมดที่เขามีถูกใช้เพียงเพื่อรั้งเธอไว้ไม่ให้เอนไปด้านหน้า เขาสะอื้น เสียงแตกจนแทบขาดเป็นลมหายใจ เหมือนคนที่แบกรับความผิดมานานเกินไป จนตอนนี้ความลับทั้งหมดถล่มทับลงมาในครั้งเดียว แม่ยายรู้สึกถึงร่างของเขาสั่น แต่เธอเองก็เริ่มสั่นไม่แพ้กัน กล้ามเนื้อตั้งแต่หัวไหล่จนถึงปลายนิ้วชาเหมือนหมดเลือด แรงกดจากเงามืดเหมือนกำลังดึงวิญญาณออกทีละเส้น ดวงตาคู่ประหลาดในกล่อง ค่อยๆเงยขึ้นสูงกว่าเดิม เผยให้เห็นครึ่งใบหน้าที่ก่อตัวจากความมืด เหมือนเงานั้นกำลังแปรสภาพเป็นรูปทรงมนุษย์ แต่ไม่ใช่รูปร่างของมนุษย์ที่เธอรู้จักเลยแม้แต่น้อย ผนังห้องสั่นเบาๆ เหมือนอากาศเริ่มมีน้ำหนักใหม่ หนักจนเหมือนจะบีบตัวเธอให้ล้มลง แม่ยายกลั้นหายใจ หัวใจเต้นช้า ช้าเกินกว่าปกติ เหมือนแรงของเงามืดกำลังควบคุมจังหวะเต้นของมัน เหมือนมันกำลังกดจังหวะชีวิตของเธอในกำมือ ดวงตานั้นขยายใหญ่ กลายเป็นหลุมลึกที่ไม่มีแสงใดสะท้อนกลับ และข้างในหลุมนั้น เธอเห็นเงาของตัวเอง เล็ก เบลอ เหมือนถูกดึงไปติดอยู่ในอีกมิติหนึ่ง เงามืดบนแขนเธอเลื้อยถึงต้นแขน บีบแน่นเหมือนกำลังดึงเธอเข้าหามัน ช้า หนัก และแน่นอนว่าไม่ยอมปล่อย ลูกเขยร้องไห้จนเสียงหาย เขาออกแรงดึงสุดชีวิต จนเลือดซึมออกจากเล็บที่จิกแขนเสื้อเธอ แต่เงามืดยังคงรั้งเธอกลับไปทางเดิม แม่ยายกัดฟัน กล้ามเนื้อคอเกร็งจนเจ็บ ภาพของลูกสาวผุดขึ้นในหัว ภาพใบหน้า เสียงหัวเราะ คำที่บอกว่าฝากดูแลเขาด้วยในวันแต่งงาน ความคิดนั้นทำให้แรงบางอย่างในร่างเธอพุ่งขึ้น เป็นแรงที่ไม่ใช่จากกล้ามเนื้อ แต่จากความตั้งใจจะปกป้องบ้านหลังนี้ให้ถึงที่สุด เธอหันหน้ากลับไปยังกล่อง ลมหายใจเธอเริ่มกลับมา แม้จะสั้น แต่หนักพอให้เธอตัดสินใจอีกครั้ง ดวงตาในกล่องยังคงจับจ้อง รอเธอ เรียกเธอ ดึงเธอ แม่ยายขยับริมฝีปาก เสียงของเธอแตกเบา แต่ชัดพอให้เงามืดหยุดไหวเพียงเสี้ยววินาที และเธอพูด คำที่ทำให้ทุกเสียงรอบตัวหยุดลงในทันที คำที่ดึงให้สิ่งในกล่องนิ่งราวกับถูกตรึงกลางอากาศ คำที่ทำให้ลูกเขยเงยหน้ามองเธอด้วยความตกใจสุดขีด คำที่เธอไม่เคยคิดว่าจะพูดออกมาในชีวิตจริง แม่ยายหลับตาลงเพียงเสี้ยววินาที สูดลมหายใจลึก ก่อนเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกแรงภายในห้องหยุดนิ่ง เธอบอกว่าเธอไม่ใช่ของที่มันเรียกหา คำพูดนั้นออกจากปากด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ตั้งมั่น และเต็มไปด้วยความกล้าหาญที่แม้ตัวเธอเองก็ไม่เคยรับรู้ว่ามีอยู่ ทันทีที่คำสุดท้ายหลุดออกไป เงามืดบนแขนเธอหยุดเคลื่อนไหว เหมือนถูกดึงกลับเข้าไปในความลึกอันไร้ที่สิ้นสุด ดวงตาคู่นั้นในกล่องสั่นไหว แสงในกล่องวูบดับลงทีละชั้น เสียงกระซิบเลือนหาย ทีละเสียง ทีละชั้น จนเหลือเพียงความเงียบที่หนักเหมือนอากาศถูกดูดออกจากห้อง ลูกเขยรีบคว้าแขนเธอเอาไว้แน่น ออกแรงดึงจนเธอหลุดออกจากขอบกล่อง เหมือนร่างของเธอถูกปล่อยให้เป็นอิสระในทันทีที่เธอประกาศเจตจำนงของตัวเอง เงามืดที่พันแขนเธอ แตกกระจายเป็นเหมือนควันสีเข้ม ไหลย้อนกลับเข้าไปในกล่อง อย่างเงียบงัน อย่างพ่ายแพ้ อย่างยอมรับว่ามันไม่สามารถดึงเธอไปได้ แม่ยายหอบหายใจ หัวใจเต้นแรง แต่สายตาของเธอยังคงจ้องไปยังกล่องที่ปิดลงด้วยตัวเองช้าๆเหมือนมันรู้ว่าประตูระหว่างสองโลก ต้องถูกปิดอีกครั้ง ลูกเขยนั่งทรุดลง เสียงสะอื้นหลุดออกมาอย่างกดไม่อยู่ ไม่ใช่เพียงความกลัว แต่เป็นความโล่งใจที่ล้นจนล้นออกมาจากทุกส่วนของร่าง แม่ยายวางมือบนไหล่เขา เบา มั่นคง เหมือนบอกว่าเธอยังอยู่ตรงนี้ ยังไม่ไปไหน และยังพร้อมจะสู้กับสิ่งที่เขาต้องเผชิญ แสงในห้องกลับมาเป็นปกติ เงาที่ยืดผิดรูปหดกลับไปสู่รูปร่างเดิม อากาศที่หนักอึ้งค่อยๆเบาบางลง จนรู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เต็มปอดอีกครั้ง เธอเหลือบมองกล่องเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนเอ่ยประโยคที่ปิดเรื่องทั้งหมดลงอย่างชัดเจน เธอบอกว่า ความลับนี้จะไม่ถูกเปิดขึ้นอีก ไม่ว่าโดยใคร และไม่ว่าเพราะเหตุใด ลูกเขยพยักหน้า ทั้งน้ำตา ทั้งความสำนึก ทั้งความโล่งใจที่เหมือนยกภูเขาออกจากอก แม่ยายลุกขึ้นยืน หันหลังให้กล่อง และเดินออกจากห้องเก็บของ พร้อมการตัดสินใจที่มั่นคงกว่าครั้งไหนในชีวิต เมื่อประตูปิดลง เสียงคลิกเบาๆดังขึ้น เหมือนคำสัญญาว่าความมืดในกล่อง จะถูกขังอยู่หลังประตูนั่น ตลอดกาล และในความเงียบสงบหลังจากนั้น แม่ยายรู้ดีว่า เธอไม่ได้เพียงเอาชนะเงามืดในกล่อง แต่เอาชนะเงามืดในหัวใจของทุกคนในบ้านหลังนี้ รวมถึงเงามืดในหัวใจของตัวเธอเองด้วย